สวัสดีครับ ชื่อเด่นนะครับ เป็นนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาฝึกงานของบริษัท SkyFrog นะครับ ความรู้สึกนะครับ รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกงานในบริษัท SkyFrog นะครับ ในทุกๆเช้าพี่ๆจะพยายามสอบถามถึงปัญหาและให้ความรู้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านเทคนิคหรือความรู้ในด้านต่างๆ สอบถามถึงปัญหาในการทำงานต่างๆ ที่สำคัญเลยนะครับ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทพี่ๆให้ความอบอุ่น และความรู้สึกที่เป็นกันเองเป็นอย่างมากเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยครับ ที่ได้ให้ความรู้และให้คำปรึกษาที่ดีๆทำให้ได้ประสบการณ์ที่ดีในการฝึกงานในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริยาพรหมหากุล เป็นนักศึกษาในโครงการสหกิจศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ สำหรับประสบการณ์ความประทับใจในการทำงานกับบริษัท SkyFOX นะคะ ก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่พี่ๆให้การต้อนรับในการไปฝึกงานครั้งนี้เป็นอย่างดี รวมถึงบรรยากาศในการทำงานที่เป็นกันเองและอบอุ่นค่ะ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีการอัปเดตงานกันนะคะ พี่ๆก็เปิดโอกาสให้ได้แสดงความคิดเห็นไอเดียต่างๆในการทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ รวมถึงได้ฝึกประสบการณ์การทำงานจริง ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ